ล็อคโปรไฟล์ Facebook กันคนเข้ามาส่องโพสต์ของเรา ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเราตั้งล็อคโปรไฟล์ของเรานะครับ เวลาคนอื่นเขามาดูนะครับ ถ้าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนของเรานะครับ เขาจะเห็นโปรไฟล์ของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะเขียนว่านะครับ ชื่อของเราแล้วก็ล็อคโปรไฟล์ไว้นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูตามนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่นะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ ที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ การตั้งค่านะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่านะครับ การล็อคโปรไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าล็อคโปรไฟล์ของคุณนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าตกลงตัวนี้นะครับ เท่านี้นะครับ เวลาใครเข้ามาค้นหาโปรไฟล์ของเรานะครับ เขาจะไม่สามารถนะครับดูโพสต์ของเราได้นะครับ เขาจะต้องมาเพิ่มเพื่อนกับเราก่อนนะครับ เขาถึงจะเห็นโพสต์นะครับที่เราโพสต์ไปนะครับ หรือว่าโพสต์เก่าๆของเรานะครับ ถ้าใครลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ